ราชทานมาให้หลวงปู่ได้จุดต่อด้วย เชิญเชิญเจ้าหน้าที่เชิญไฟพระราชทานมาให้หลวงองค์หลวงปู่ประสานแล้วหลวงปู่
เขา เขา
สุพรรณแล้วก็หลวงพ่อเข็มนะครับจุดต่อที่ไฟพระราชทานเลยนะครับแล้วก็พระอาจารย์ก่อเกียรตินะครับนิมนต์จุดต่อที่ไฟพระราชทานเลยครับ ฮะด้าม อ่านั่นไงด้ามด้ามหลวงปู่สีทองครับปิดทองเลยครับ
ในช่วงจุดเรา สาธยายพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณบูชาหลวงปู่สามจบพร้อมกัน สวดไปพร้อมกันถวายบูชาธรรมหลวงปู่ เตปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา จารจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิโดอนุตตโร
อาจารย์ไปข้างหน้าอาจารย์
ปุริสธรรมสารติสัต
ปล่อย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 
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโม โกนาการิโก เอหิปัสสิโก ปัญญโกปัจจตังเวทิตัพโพ
พระอุปถากนิมนต์พระพระนิมนต์พระหลวงปู่ลงหลวงพ่อจะร้อนเนาะ
ภะวะโตสาวกสังโฆ
เก็บพรมเลยครับเก็บพรมเลยครับ
โยมติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เอา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาจิตังจัตตาริปุริสโยกะนิงอัฏฐปุริสปุกขลาเอสะภะคะวะโต ปาหุนายโยนาคินายโยอัญชเลกรณิโย อนุตตระปุญญาเขตังโลกัสสา ติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจ รณสัมปันโน โลกวินโดอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ นามบุตโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม เดติโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกปัจจตังเวนทิตาโป วินโยนหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั มุขานิอาถาปุริสโปกลาเอสะพังกวะโตสาวกสังโฆ อาหุนเนยโยปาหุนเนยโยตากินเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญา โลกัสสติยันสาวกสะโอนอาหุนเนยโยปาหุนเนยโยตากินเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญจสารตนตยธรรมิกาเตชะปัสเสนทิปัสเสนเดวะนาราชปรเมศสุราเสติพรหมาจะอินทานจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาโพตุงคังอาจจะสัมปรามปัจจัยปัสสิทธิภวันตุเตนชัยชัยธรณิธรณิพุทธทิงอุทธทินาทินาทิชัยชัยคะโคกาจโคนตุโรสุกลโพชงสีหาเพียกติปะชัยชัยวรุณโมทายาตาจิตจิตเสนาริปุรสุตินรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรเนตเลสัตตาสุชัยยาชัยชัยธรเนสันตินสัตตาชัยชัยมังคลาลัญญาภวะเก ชัยชัยวรุณ เทชยชยราคเสสุลโภจเตชะชยชยพระเมนดกนาชยชยราชาติลาสาชัยชยชยปัตวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรอโรหรินเดวะชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันติมาลวิยินโหจะเวนเตโยจะโกเวโรวรุโนปิจักอคิวาโยจะปาโชโนกุมาโลอัตรตโกอัฏฐาลัสมหาเทวะ ปัสนาทโยนิสิโนสาวกาสาปัจจยระโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจัตตัสสะปาโลจะชัยยกาเอเตนะชัยยเตเจนะชัยยโสทิภวันตุเตนเอเตนะพุทธเตเตนะโหนตุเตจยมังกลาชโยปิพุทธสสิริมโตนัญญามะรัสจปิมันเดปโมดิตาชัยยตถาเดปโมดิตาชัยยตถาเดวกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตนัญญามะละสัจปัง ชโยนุโคสัญญามโบธิมันเดปโมดิตาชัยยตถาอินทกนามเห สิโนชโยปิมบุญดาสสิริมโต นัญญามะรัสจปาปิมโต ปราชโยอุโคสัญญามโบธิมันเอ มปโมดิตาชัยยตถาสุปันนกนามเห สิโนชโยปิมบุตตสสิริมโต นัญญามมาลสัจจปาปิมโต ปราชโยนุโคสัญญามโบธิมันโบธิมันเท ปโมดิตาชัยยตถา พระมกนะมเหสิโนจิญญันโตอปลากิตปัลลังเกสีเสปัตวิโปคังเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมะกลังสุปาภาตังสุโหติตังสุกโนสุมโหโตจะพ่อเดินไปกองอำนวยการนี่ฝั่งขวามือนะโยมพ่อเดินไปเลยอนุโมทนาบุญด้วย ตอนนี้นะครับองค์ครูบาอาจารย์จะได้ถือสาแล้วผมงานแล้วแล้วโยมมาให้ประกาศเอาอีกแล้วบ่ เปิดบ่ได้เอาบ่เป็นหนังครับบ่เป็นหนังอาศัยความสงบเอานี่ละ ขอขอร่วมมืออีกครั้งว่าตรงโซนชั้นสอง พระเจ้าหน้าที่ มี พระเจ้าหน้าที่อยู่ ท่านดูแลอยู่ตรงนั้นถ้าใครจะขึ้นไปด้านบนก็ถามองค์ท่านก่อนว่าเราสามารถขึ้นไปได้ไหม